สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับอาจารย์แพทย์ หลักสูตรด้านแพทยศาสตร์ศึกษากับดิฉัน แพทย์หญิงอุษาสิริบุญฤทธิ์ ที่ปรึกษาสำนักงานบริหารโครงการร่วมผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทค่ะ ซึ่งในวิดีโอชุดความรู้สำหรับอาจารย์แพทย์ หลักสูตรด้านแพทยศาสตร์ศึกษา จัดทำขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้อาจารย์แพทย์ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการพื้นฐาน และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการประเมินผลทางแพทยศาสตร์ศึกษา ซึ่งจะประกอบด้วยชุดความรู้ที่ 1 เรื่อง Principle of Assessment กับดิฉันแพทย์หญิงอุษาสิริบุญฤทธิ์ที่ปรึกษาสำนักงานบริหารโครงการร่วมผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทค่ะ ชุดความรู้ที่ 2
เรื่องการสร้างข้อสอบปรนัยหรือ Multiple Choice Question นะครับ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ไพโรจน์บุญยลักษณ์ศิริ จากศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลหาดใหญ่
ชุดความรู้ที่ 3
เรื่องการสร้างข้อสอบอัตนัยหรือ Modified Essay Question กับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ไพโรจน์บุญยลักษณ์ศิริ จากศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลหาดใหญ่
ชุดความรู้ที่ 4
เรื่อง Performance Assessment OSCE กับดิฉัน แพทย์หญิงบุญยรัตน์วราชิต ตำแหน่งที่ปรึกษาสำนักงานบริหาร โครงการร่วมผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท
ชุดความรู้ที่ 5
เรื่อง Workplace Based Assessment Mini CEX โดยดิฉันแพทย์หญิงกนกวรรณศรีรักษา จากศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลขอนแก่น
ชุดความรู้ที่ 6
เรื่อง Workplace Based Assessment in Procedural Skill กับผมนายแพทย์สุรชัย สราฤทธิชัย ที่ปรึกษาสำนักงานบริหารโครงการร่วมผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ด้านพัฒนานิสิตแพทย์
ชุดความรู้ที่ 7
เรื่อง Workplace Based Assessment Case Based Discussion กับแพทย์หญิงอำนวยพรอภิรักษากร จากศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษา ชั้นคลินิก โรงพยาบาลขอนแก่น
ชุดความรู้ที่ 8
ในหัวข้อ Feedback in Clinical Service หรือการให้ข้อมูลย้อนกลับในการสอนขณะปฏิบัติตรวจรักษานะครับ กับผมนายแพทย์สตางค์สุภผล อาจารย์แพทย์ประจำศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลขอนแก่นครับ
หวังว่าวิดีโอชุดความรู้ชุดนี้นะคะ จะช่วยพัฒนาความรู้ด้านแพทยศาสตร์ศึกษาให้กับอาจารย์แพทย์ และอาจารย์สามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในการประเมินผลนักศึกษาแพทย์ โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะเป็นการพัฒนาการเรียนการสอน และสมรรถนะของนักศึกษา โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทของเราต่อไปค่ะ